ไม่รู้ช่องอะไรนั่นแหละ แต่ที่จริงๆ เรียกว่าช่อง paosky ก่อน แต่นี่คือ map Beyblade นะครับ ผมเลือกของคิงนะครับ ใครรู้จักบ้าง Beyblade NPC 5 ครั้ง ไอ้ซ่า 3 2 1 go shoot โดนเก็ตตูดแน่มึง เซ็ตหย่อ เซ็ตหย่อ ตูดพอ ผมขอ ของผมคือ อะไรแล้ววะ ของคิงอะ มันชื่ออะไรนะ เรออนเคส ก่อนที่จะแพ้นะครับ ผมก็ ยิง โอเค งั้นผมก็พุ่งใส่ จริงๆ มัน Extreme Dash ได้นั่นแหละ แต่ผมคือที่ผมทำไม่เป็นนั่นเอง แตกหนึ่ง ไปดีกว่า โอเค ขอบคุณมากที่เปิดทางให้ผม ผมได้เวลาเปลี่ยนเบเบดแล้ว <coughs> A 1 โอเค กลายเป็น Beyblade X แบบของแท้ ของแท้แบบลุยโต้ย อ้าว มาโชว์อะไรอยู่แถวๆ นี้ครับ พี่ก็มีน้อง ไหนดิ นี่ของใครวะ ปีศาจโชว์นิ้วเดียว เดี๋ยวผมจะโชว์นิ้วขี้แหลกนะ แหม อันนี้ของใครแล้ววะ อยู่ในเบเบด เรื่อง Beyblade X Ready set 3 2 1 go ไป go shoot ดิเว้ย สายนี้เป็นสายป้องกัน สายต่อสู้ครับ แต่มาแป๊บเดียวก็จะหมดสภาพแล้ว เฮ้ย สปีดสิ้นสุด ฮะ เราชนะแค่หนึ่งเอง ทุกคนเห็นไหม ของกากนี้ใช่ไหม ของเบเบดโคตรกาก งั้นผมเปลี่ยนเป็น ทำได้ทุกอย่างเลย แต่มันจะดูบ้าๆ ไปหน่อย เพราะว่ามันคือปีศาจ ใช่แล้ว ผมชอบสิ่งนั้น แล้วนี่คืออะไรอะ เทียบกับ สู้กับดิเว้ย ไม่ใช่เทียบกับ เฮ้ย two one โบงตูด ใช่แล้วทำไม ถามว่าทำไมผมเอาไอ้นี้ ใช่แล้วมันสวย แต่มันไม่ค่อยดีต้องเอา Rayon Case เฮ้ย Rayon Case ของอะไรแล้ววะจำไม่ได้ ไอปีศาจโชว์ 5 นิ้ว เฮ้ยนี่มันตุงตุงตุงเสาล่ะ เฮ้ยผมอันนี้ผมมีวะอันนี้ผมมี อันนี้ผมมีนะสายดีเลยนะ สีอะไรวะ ขอดูก่อน โอเค โอเค ผมรู้เลย เอ้า มันต้องสีส้มดิเว้ย เฮ้ย ของผมก็ยังมี โอเค เหมือนเดะเหมือนเดะแต่ของผมติดกาวครับ ถามว่าทำไม เนี่ย ผมว่าไม่ได้สวยนะครับ ใส่พุ่งครับ ใช่แล้วไปแข่งกับคนอื่นดีกว่า Ready set three two one go shoot ไอ้นี่มาอีกแล้วใครวะเนี่ย นี่ใครวะเนี่ย ผมว่าไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า นี่ใครอะ คนที่เก่งที่สุดเหรอ Ready set three two one go shoot แปะฟาดดังแปะเลย โอ้ยเขาเล่นไม่เป็นว่ะเราก็อย่าไปข่มเขา เฮ้ย set three two one go shoot แปะ อ้าวมึงจะใช้แผนนี้กูเนี่ย ดูสเตเดียมดูไว้ ได้ เดี๋ยวก็รู้ผลกันนี่ เป็นไงอะทำผมอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรผมไม่ได้เลย เป็นไงทำอะไรผมไม่ได้เลย ไปดีกว่าพี่นะนี่ ready set three two one go shoot แปะเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มเป็นไงอะโดนพี่หลอกลวงบ้าง อ้าวไอ้หนุ่มเล่นโกงอย่างนี้พี่เล่นเล่นบ้างดิ โอ้มา ผมว่าสายนี้ไม่ค่อยดีนะ มันเอาไว้พุ่งชนจริงๆนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยดีต้องเอาเอเรียนเคเรส กูดผิดปะเนี่ย แล้วอะไรสีทองวะ เอางั้นผมเปลี่ยนเบเบดก่อน เรียนเครส ถามว่าทำไมผมชอบของเรียนเคส ใช่แล้ว มันเป็นสายต่อ มันเป็นสายหลบนะ ไม่ดิ สายเกราะนะ แล้วก็คือถ้ามันเอียงซ้าย ถ้าไม้ตายของคิงก็คือสลับมือ แล้วชูด อ้าว แตกหนึ่ง โอเคผมหนังเหนียวโคตร เรียนเครสสู้จากกับหน้ากากเอ็กดีไหมเนี่ย นั่นคืออะไร อันนี้หน้ากาก X แล้วนี่ของใครวะ โอ้เท่าที่ผมจำได้ไอ้นี่เก่งสุด เฮ้ย แล้วนี่คืออะไร มันเอาตูดใครมา ระบบคิงครับ ของเขาปีเสีย มากัน เรามาแข่งขัน 3 2 1 go shoot ไม่มีวันชนะผมได้หรอก ผมว่าเรออนเครส เครสหรือเปล่า เคสหรือเปล่า ถ้ามันเครส เครสเนี่ย บอกเลย ช่องผมก็ไม่เคยตัดต่อสักนิดหนึ่ง โอ้ เป็นไงล่ะ บายครับ ผมก็ไม่ได้จะเล่นแล้วนะ